ทางด้านเรื่องของการหาสาเหตุนะคะที่ตึกสตงถล่มลงมาทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เตรียมประชุมติดตามคดีของอาคารสตงถล่มในบ่ายวันนี้นะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการสอบปากคำผู้แทนสตงยังไม่แล้วเสร็จส่วนทางด้านคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนก็แจ้งนะคะก็คงจะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนอย่างต่อเนื่องด้วยเหมือนกันขณะที่พนักงานสืบสวนสอบสวนชุดทำคดีทยอยเดินทางมาประชุมที่สน.บางซื่อหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการสอบปากคำบริษัทผู้รับเหมาช่วงและผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตงไปแล้วโดยเฉพาะผู้แทนสตงที่ยังให้ปากคำไม่แล้วเสร็จนะคะแล้วก็เอกสารหลักฐานก็ยังไม่ครบด้วยโดยเฉพาะเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการตรวจรับงาน ยี่สิบสอง งวดงานนอกจากนี้แล้วก็ยังมีสัญญาการออกแบบที่ออกไปและแบบที่มีการแก้ไขโดยทางคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนบอกว่าวันนี้ค่ะยังคงมีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาให้ปากคำรวมไปถึงผู้แทนสตงที่จะเดินทางเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะในช่วงบ่ายวันนี้ทางด้านพลตำรวจโทสยามบุญสมท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านจะเดินทางมาร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดีด้วยตัวเองค่ะสำหรับการสอบปากคำในคดีนี้มีการสอบปากคำเจ้าหน้าที่สตงและบริษัทที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมถึงประจักษ์พยานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อย ปากผู้ได้รับบาดเจ็บ เจ็ด รายญาติของผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมด สามสิบห้า รายนะคะในขณะที่ทางสตงได้ออกเอกสารชี้แจงขั้นตอนการดำเนินการเกี่ยวกับการบริหารสัญญากรณีการปรับแก้ผนังปล่องลิฟต์หรือว่าคอลิฟต์บางจุดและการแก้ไขสัญญาหลังจากที่มีหลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการปรับแก้ผนังปล่องลิฟต์นะคะหรือว่าคอลิฟต์ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของอาคารและอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้อาคารที่ทำการสำนักงานแห่งใหม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวโดยในหนังสือมีการชี้แจงในช่วงหนึ่งนะคะบอกว่ากรณีการปรับแก้ผนังปล่องลิฟต์บางจุดเกิดขึ้นในช่วงการบริหารสัญญาระหว่างดำเนินการก่อสร้างโดยผู้รับจ้างก่อสร้างพบว่าแบบงานโครงสร้างนั้นขัดกับแบบงานสถาปัตยกรรมภายในกล่าวก็คือว่าขนาดของผนังปล่องลิฟต์บริเวณทางเดินเมื่อรวมกันกับวัสดุตกแต่งตามแบบทำให้ทางเดินมีความกว้างไม่เป็นไปตามกฎกระทรวงฉบับที่ ห้าสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ออกตามความในพรบควบคุมอาคาร สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ดังนั้นสตงจึงทำตามขั้นตอนของกฎหมายและระเบียบของทางราชการโดยเมื่อผู้รับจ้างก่อสร้างพบว่าแบบงานโครงสร้างมันขัดเข้ากับงานสถาปัตยกรรมภายใน
อืม
จึงได้สอบถามและขอความเห็นไปยังผู้รับจ้างควบคุมงานค่ะ
อืม
ผู้รับจ้างควบคุมงานในฐานะที่เป็นตัวแทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินมีหนังสือเพื่อสอบถามและขอความคิดเห็นไปยังผู้รับจ้างออกแบบซึ่งทั้งผู้รับจ้างออกแบบและผู้รับจ้างควบคุมงานเป็นผู้ที่ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมตามสัญญาจ้างผู้รับจ้างออกแบบให้ความเห็นตามหนังสือโดยกำหนดรายละเอียดการปรับแก้ผนังปล่องลิฟต์จากความหนา ห้าสิบ เอ่อ ศูนย์จุดห้าสิบ เมตร เป็น ศูนย์จุดสองห้า เมตร บริเวณทางเดินนะคะ และเพิ่มปริมาณเหล็กเสริมให้มีความมั่นคงแข็งแรงตามหลักการทางวิศวกรรม พร้อมกับจัดทำรายการคำนวณและลงนามรับรอง เพื่อให้ความกว้างช่องทางเดินถูกต้องตามกฎหมายกำหนด และสอดคล้องกับรูปแบบงานสถาปัตยกรรมภายใน แล้วส่งกลับมายังผู้รับจ้างควบคุมงานค่ะ
อืม
โดยผู้รับจ้างควบคุมงานตรวจสอบแล้วเห็นว่าถูกต้องตามที่ผู้รับจ้างก่อสร้างเสนอ
ครับ
และเปลี่ยนแปลงดังกล่าวไม่มีผลกระทบต่อระยะเวลาในการก่อสร้างตามสัญญาค่ะ
อืม
โอ้นี่เป็นคำชี้แจงนะคะจากทางสตง.เกี่ยวกับเรื่องของการปรับแก้แบบผนังปล่องลิฟต์นะคะที่หลายคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะการลดขนาดของผนังปล่องลิฟต์เนี่ย
ครับ อืม ๆ
มันมีส่วนหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องที่ตึกสตง.เนี่ยมันถล่มลงมา
ครับ
แต่ว่าทางสตง.เองเนี่ยตามหนังสือแล้วเนี่ยยืนยันว่าทำตามทุกขั้นตอนผ่านการตรวจสอบแล้วก็ลงนามตามกฎหมายและระเบียบราชการ
ครับ อื ม ๆ ๆ ถามวิศวกรแล้วอะนะอืม
อ๋อ นะคะก็เลยมีการลงนามไปแบบนี้
ครับ
ในขณะที่เพจดังอย่าง ซี เอส ไอ แอล เอ ค่ะ ออกมาแฉกรณีของตึกสตง.สามสิบ ชั้น ว่ามีสกายเลาค่ะ ประชาชนเนี่ยตั้งคำถามนะคะ บอกว่าคุ้มไหมมีไว้เพื่ออะไรนะคะ โดยทางเพจระบุข้อความค่ะ บอกว่าสกายเลาของสตง.จำเป็นแค่ไหนกับการตรวจสอบงบประมาณ หรือจริงๆแล้วมีไว้ต้อนรับแขก วี ไอ พี หรือใช้กันเองค่ะ
อืม
โอ้นี่ทางเพจก็ออกมาเปิดเผยเรื่องของข้อมูลรายละเอียดเรื่อยๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของตึกสตง.ค่ะ
ครับ